โอ้โห ใครฟาร์มวะเนี่ยไวโอเหรอ ไอเนี่ยเขาไม่เปิดหูฟังกันอะแล้วเวลาเล่นมันจะลำบาก FC ใครอะรู้จักกูด้วยเหรอ ฮั่นแน่ เอ้า What วัตพิมพ์ เอานี่ไปแดก โอ้จะตายจะตาย ขอโทษเพื่อน ผิดไปแล้ว อะไรเรียวมะโอ้โหเรียวม้าเรียวม้า มาดิเข้ามาดิ เดี๋ยวก็เข้ามา เฮ้ยมาพอให้มาดิครับ ไป มา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สัตว์เกือบตาย บนโดนอีกแล้ว เฮ้ยมาดิมาดิมาดิเลือดมึงเหลือน้อยอ่ะ โดนกูโดนกูอีกอะบอกเลย อย่าให้พี่ต้องโมโหเอ้าคิวเลนขึ้นไปช่วยเพื่อนนี่ แจมโบเอามันเพื่อน ต้องเอาแล้ว ได้ปะน่ะ ตายหาซะก่อน skin สวยชื่อว่าจะเทพนะครับ เอาดิเอามาดิโอ้ ช่วยข้างล่างก่อน งามไส้ยูเลน ยูเลนช้าไปแล้ว เยอะเยอะไปเยอะไปไอ้หนู เนี่ยเทลจะตายนะเนี่ย เทลกูเห็นมึง เทลกูเห็นมึงเทล มาแล้วครับมาแล้วจังหวะนี้อารัมเข้าไปทำอะไร จังหวะนี้อารัมเข้าไปตายครับผม โอ้ยกูไปก่อนกูไปก่อน ถอยมาเพื่อน มึงวิ่งมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะตายนะเทลอะ เอาเทลเอาเทล เอาเทล หิวกูหิว ได้ป่ะ มาแล้วพระเอกมาแล้ว นี่ไง สายล้าแต่รู้จักอะ โอ้โหมึงเอาให้ได้เลย ตายครับผม ตายครับผม โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยแรงโพด แกรกแกรก แกรกแกรกอะ แกรกแกรก
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เฮ้ย โอ้
And plan for the worst.
ไอ้มันได้กูเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ช่วยกูนี่หมาเอ้ย
ยืนดูกูจัดเอ้ย
สวยครับ ดูเล่นมาแล้วว่ะ ป้อมหน่อยตีป้อมหน่อยเพื่อนว้าย กระทืบ อย่าไปหมดดิ มาตีป้อมเป็นเพื่อนหน่อย ต้องอย่างนั้นอย่างนั้น ตีป้อมดิเพื่อน ชนะจบจบจบครับอย่างนี้ต้องจบแล้วจบแล้วอย่างนี้ จบแล้ว เติมลมหน่อยครับปะโทล้อไหนครับล้อเล่นแม่ หงายไปนู่น เฮ้ยบวกกันอีกแล้ว เงาเฮียตีไม่ขี้เลย ใจเย็นฮะใจเย็นฮะยังไม่เวลสี่ฮะ ทืบฮะ ทืบฮะจังหวะนี้ เฮ้ยมันต้องอย่างนั้น เรียกว่าเข้าขา เข้าขาเข้าแขนน่ะ ใจเย็นฮะ คุยครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ไง เอามานี่เอามาดิครับ เอ้ยกูเข้าไปทำไม กูโดนแล้ว ยา ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล กูจะตายเฮีย Thank you very much ฟาร์มก่อนครับจังหวะนี้ ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มครับผม เทลเทล เทล ไปแล้วจ้า อุ้ยสกัดเอาเรื่องว่ะ สกัดจะแข่งกับกูใช่ไหม โอ้ 4-0 เท่ากันเลย นาตาย่าแอนเทลนาตาย่าแอนเทล นาตาย่าแอนเทล ฮึบ เฮ้ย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  มาดิครับมาดิครับ มันมีของเปล่าวะ อ้าวมันไม่มีของคืบแม่งเลย เอามันดิเอามันดิ เอามันดี ขอเถอะ สัตว์เอ้ย อดแดก เทรลอุ้ยโอ้โหอย่าเห็นเลย สวัสดีครับคนที่เข้ามาแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะ คนแชร์จะร่ำรวยครับผมเชื่อผมดิผมเรียนมา มังกรคองไม่ได้ โอ้วิบก็เอาสิจังหวะนี้เอาครับจังหวะนี้วิ่งวนอยู่กับที่ครับ วิ่งเข้าไปฮะ วิ่งเข้าไปฮะ วิ่งเข้าไปแล้วหัวหน้าผม กรุบกริบเลย เฮ้ยบน บน เฮ้ยบนไอ้เวล มึงเอาใช่เอาใช่ เอาใช่เอาใช่ คลิปคลิปเคลียร์คลิป ผมเข้าเลยไม่ได้ต้องให้มันกด เปิดป่าก่อนอะ มันจะเข้าบวกได้ สวยครับตรงนี้ สวยตรงนี้ตรงนี้ต้องทำไง ตีหน้าเอาให้ โอ้โห ไม่มีคีปอ่ะ มันเกิดแล้วอ่ะคนหนึ่งตัวอะไรวะเกิดหมดแล้ว ตีป้อมตีป้อมตีป้อมรู้จักอะรู้จักก็ตีป้อมอ่ะตีป้อมอ่ะรู้จักอะเอ้ยเอ้ย ไอ้แตก <laughs> โอ้ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลย เอาใช่ โอ้ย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 อ๋อแมวแมว <laughs> ไม่น่าเลย เอาใช่ โอ้ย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 อ๋อ แมวแมว <laughs> ไม่น่าเลย สวยจ้ากลางได้กลางได้ครับจบได้ โอ้สกัดตีทีเดียวเลือดลดครึ่งนึง